เจอกับ Mister Toilet อีกแล้วนะครับ กับปัญหาชักโครกลงช้าในแบบบ่อซึมกันบ้างนะครับ ประมาณว่าขี้ไม่ออกบอกโจ๊กนะ วันนี้ผมมีอุปกรณ์แบบบ้านๆที่สามารถแก้ปัญหาระดับจักรวาลได้เลยนะครับ อันนี้ถาดแม่ อันนี้โหลเมียนะครับ ไม่มีสมบัติของผมสักอย่างนะครับ สมมุติว่าโหลนี่เป็นบ่อซึมแล้วกันนะครับ บนนี้จะเป็นชักโครก ตรงนี้ก็เป็นท่อชักโครกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นท่อเดินอากาศ บ่อซึมปกติน้ำมันก็จะซึมออกด้านข้างไปทุกทิศทุกทางนะครับ อันนี้ผมก็เจาะรูไว้สมมุติว่าเป็นจุดที่มันซึมออกด้านข้างแล้วกันนะครับ บ้านเราถ้าสร้างเสร็จใหม่ๆ เวลาใช้งานมันก็จะปกติดีนะครับ พอเรากดชักโครกลงไป มันก็จะลงสบายๆแบบนี้นะครับบวบลงไปเลย ปกติดีนะครับ น้ำที่ไหลลงไปในบ่อซึมมันก็จะซึมออกด้านข้างอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับ แต่บ่อซึมแบบนี้พอเราใช้ไปสักประมาณ 2-3 ปี มันก็จะเริ่มมีคราบไขมันเกาะตามขอบบ่อนะครับทำให้การระบายออกนั้นทำได้ไม่ค่อยดี ยิ่งนานวันมันก็จะยิ่งพอกหนามากขึ้นนะครับ เราจะต้องใช้จุลินทรีย์เติมลงไปเพื่อย่อยสลายไขมันนะครับ เรื่องจุลินทรีย์ปรึกษาผมได้หลังไมค์นะครับ ผมจะอุดรูตรงนี้ไว้นะครับ สมมุติว่ามันมีคราบไขมันมาเกาะอยู่นะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้เราก็ลองกดชักโครกลงไป มันก็ใช้ได้ปกตินะครับ มันก็ยังไม่เต็มนะ มันก็เลยปกตินะครับ แต่มันก็จะเหมือนเราตักน้ำลงไปในโอ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเต็มในที่สุด พอเต็มแล้วอาการมันก็จะเป็นแบบนี้น้ำไหลช้านะครับ นี่แหละครับที่ชักโครกกดแล้วมันไม่ค่อยลง ส่วนใหญ่เราก็จะแก้ไขปัญหาด้วยการดูดซ่วมนะครับ ทีนี้ดูดได้เดือน 2 เดือนมันก็จะเริ่มเต็มอีก มันก็จะวนกลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ เพราะว่าบ่อมันไม่มีที่ระบาย ตรงนี้ต้องใช้จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายไขมันให้กลายเป็นของเหลวเพื่อให้มันระบายได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกสาเหตุก็คือหน้าฝนฝนตกบ่อยน้ำท่วมนะครับ ดินบริเวณบ่อเกิดมันก็จะอุ้มน้ำทำให้บ่อเกิดไม่สามารถที่จะระบายน้ำออกไปบริเวณด้านข้างได้นะครับ ทีนี้มาดูความสำคัญของระบบเดินอากาศกันนะครับ โดยปกติเราจะติดตั้งท่อเดินอากาศไว้บนฝาท่อบ่อเกิดแบบนี้นะครับ ในบ่อก็จะมีอากาศอยู่เวลาที่เรากดชักโครกลง น้ำมันก็จะลงมาแทนที่อากาศ เพราะฉะนั้นอากาศจะต้องหาทางออกนะครับ ถ้าไม่มีทางออกมันก็จะดันสู้กันนะครับ ลองดูนะครับ ผมเอาดินน้ำมันอุดที่รูไว้นะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำมันจะไหลช้าลง คิดภาพนะครับ ถ้าเป็นชักโครกตอนที่เราใช้งานเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหน คราวนี้ผมจะเอาดินน้ำมันออกระหว่างน้ำไหลนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ดูน้ำไหลนะครับ ค่อนข้างช้าเลยทีเดียว ลองเอาดินน้ำมันออกดูนะครับฟืบนี่นะครับ เป็นไงไหลเร็วมากเลยนะครับนี่ก็เป็นความสำคัญของระบบเดินอากาศนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมที่จุดอื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะมีแมลงเข้าไปทำรังอยู่ในรูนี้นะครับ เราก็ต้องคอยหมั่นตรวจสอบนะครับ อันนี้เป็นเพียงหลักการเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหน้างานจริงๆมันจะต่างกันนะครับ เรารู้หลักการแล้วเราก็จะได้แก้ไขอย่างถูกวิธีนะครับ บางบ้านชั้นแรกเป็นแต่ชั้น 2 ไม่เป็นนะครับ ก็เพราะว่าชั้น 2 มันมีพื้นที่เก็บน้ำระหว่างท่อมากกว่าชั้น 1 ไงครับอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้จุลินทรีย์ก็ติดต่อผมหลังไมค์นะครับ คลิปหน้าเรามาดูวิธีการแก้ไขในแบบถังแซดกันบ้างนะครับ ว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ยังไงก็ขอให้ขี้ยังมีความสุขแล้วกันนะครับ ถ้าขี้ไม่ออกก็บอกโจ๊ก Mister Toilet ได้เลยนะครับผมอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยกันดูคลิปนี้เยอะๆนะครับ ผมช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็อยากมีคลิปล้านวิวสักทีนึงนะครับผม บ๊ายบาย